เช่นนี้นะ
แจ้มหน่อย
เช่นนี้นะอย่าให้มันอย่างนี้นะอีบถูกนะมันต้องมาอย่างนี้เนี่ย
อ๋อต้องอย่างนี้ เส้นยา
มันพวกนี้มันเวลามันทำจ๋าแบบเปลี่ยนนะ ก็บอกมันได้หัวมันก็เอาไปเรื่อยๆละ นี่แต่งเล็กๆนะ รวมๆไว้ก่อนเนาะ ขนาดพวกนานเปี้ยโคตรบรรทุกอันนี้นะ มันถามมาว่าพนานโคตรสมอจ้างก็จ้างการต้องโคตรให้เป็นสมอไม้ฮะมันมีสามแจ้ง ถ้าว่ามันตึงกันนะวันนี้ถ้าว่ามันเดียวชุดนี้มาเข้าก็ต้องตัดทิ้ง ตัดทิ้งมันเรียบ <laughs> เอาล้อแข็ง
ใครทำได้แล้วมั่ง